ในพระธรรมมัทธิวบทที่สี่ นะครับข้อที่หนึ่งเป็นต้นไป พระวิญญาณ ได้ทรงนำพระเยซูคริสต์เข้าไปในถิ่นทุรกันดารนะครับเพื่อ มารจะได้มาผจญพระองค์ เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในถิ่นทุรกันดารนั้น พระองค์ทรงอดพระกยาหารสี่สิบวัน สี่สิบคืนนะครับภายหลังพระองค์จึงทรงอยากพระกยาหารมากดังนั้นผู้ผจญจึงมา ทูลพระองค์ว่า ถ้าท่านเป็นบุตรของพระเจ้าจงสั่งก้อนหิน เหล่านี้ให้กลายเป็นพระกยาหาร ครับ แต่พระเยซูได้ตรัสตอบ ผู้ผจญผู้มาผจญนั้นที่เป็นมาสันฐานของมารซาตานนั้นว่าฝ่ายพระองค์ตรัสตอบว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะคำทุกคำ ซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของ พระเจ้า และพระเยซูคริสต์ก็ได้ใช้พระวจนะคำของพระเจ้าเพื่อที่จะ ตอบโต้กับมารซาตานนะครับจะเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับการใช้ชีวิตของเรานะครับเราไม่ควรไปคุยกับ ซาตานด้วยกำลังและสติปัญญาของเราเองนะครับพระวจนะของพระเจ้านั้นทรงพลานุภาพและมีฤทธิ์อำนาจและขณะเดียวกันก็เราสามารถที่จะเติมเต็มพระวจนะคำของพระเจ้าได้ทุกวันโดยการผ่านการท่องจำข้อพระคำของพระองค์นะครับในระบบไว้และก็พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานในขณะที่เราต้องเผชิญกับการถูกทดลองหรือถูกทดสอบ ในกระบวนการของการฝึกที่จะเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์นั้นจำเป็นจะต้องมีการบรรจุพระคำของพระเจ้าไว้เพื่อจะใช้ในสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นในชีวิตของผู้เชื่อในฐานะที่เป็น บุตรของพระเจ้านั่นเองนะครับ ในข้อที่เจ็ดก็เหมือนกันพระองค์ทรงตอบโต้มารซาตาน พระเยซูคริสต์ตรัสตอบว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าอย่าทดลององค์พระผู้เป็นเจ้าของท่าน ในข้อที่สิบพระเยซูคริสต์ตรัสตอบว่าไอ้ซาตานจงไปเสียให้พ้น เพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าจงกราบนมัสการพระองค์ ผู้เป็นพระเจ้าของท่านและปฏิบัติพระองค์ ผู้เดียวเท่านั้น นะครับ สำหรับ การ แบ่งการทดลองนะครับการแยกอธิบายเกี่ยวกับการถูกพระเยซูคริสต์ได้ถูกมารมาผจญนั้น ในมัทธิวบทที่สามส่วนผู้ผจญมาหาพระองค์ทูลว่า ถ้าท่านเป็นบุตรของพระเจ้า จงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นพระกยาหาร การล่อลวงของซาตานยังคงใช้การล่อลวงเดิมก็คือว่า ในเรื่องของการกินนะครับ มารซาตานได้ล่อลวงมนุษย์คู่แรก เอวาและก็อาดัม ด้วยการกิน มันบอกว่าให้กินผลไม้แห่งรู้ดีรู้ชั่วแล้วก็มนุษย์ก็ ถูกล่อลวงแล้วก็ ล้มเหลว ในกระบวนการการทดสอบนะครับ ดังนั้นพระเยซูคริสต์จึง ทรงมาบังเกิดในฐานะที่เป็นบุตรมนุษย์ในโลกนี้เพื่อที่จะ แก้ไขสถานการณ์แล้วก็พระองค์สามารถกระทำได้สำเร็จด้วยนะครับ ใน ศาสนาต่างๆนะครับ และก็ศาสนาคริสต์ด้วย ศาสนาคริสต์ด้วยก็ถูกล่อลวงในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับก็คือการเขียนหลักคำสอนหรือหลักศาสนศาสตร์เพื่อตอบสนองความเป็นอยู่ของปากท้อง แล้วก็เพื่อจะตอบสนองให้เกิดความอยู่ดีกินดีความสุขสบายความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับเพราะนั้นก็มี ในปัจจุบันนี้จึงมีศาสนศาสตร์หรือว่ามีหลักคำสอนที่เป็นที่นิยมมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการตอบสนองเรื่องอ ความมั่งคั่งนะครับความสะดวกสบายแม้แต่ สุขภาพร่างกาย นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้ว เราเองจะต้องดำเนินอยู่ในท่าทีของความยำเกรงพระเจ้าและก็เขาเคารพในอธิปไตยของพระเจ้านะครับพระองค์ทรงควบคุมดูแลสถานการณ์อยู่ทั้งหมดท่าทีของเราก็คือว่าการเชื่อฟัง ในพระดำรัสของพระเจ้าซึ่งมี ข้อพระคำหลายข้อนะครับไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่เราชอบแล้วก็ตอบสนองซึ่งความต้องการของเราเท่านั้นดังนั้น พระเยซูคริสต์จึง ตอบ ซาตานนะครับและก็ทรงมีชัยชนะอย่างเด็ดขาดนะครับพระองค์ไม่ได้ใช้ฐานันดรของพระองค์ในฐานะที่เป็นบุตรของพระเจ้าและที่มีฤทธิ์อำนาจและก็สามารถที่จะสั่งก้อนหินให้กลายเป็นพระกยาหารได้ เมื่อถูกล่อชวนดังนั้นพระองค์ก็ทราบดีว่ามารซาตานเองต้องการให้พระองค์สำแดงอิทธิฤทธิ์ในฐานะเป็นบุตรของพระเจ้าแต่พระองค์ยังทรงแม่นยำและก็เด็ดขาดแล้วก็มีชัยชนะอย่างสิ้นเชิงพระองค์ยังคงดำเนินชีวิตอยู่ในฐานะที่เป็นบุตรมนุษย์นะครับเพื่อเป้าหมายสูงสุดของพระองค์ก็คือการเชื่อฟังพระบิดาและพระองค์จะต้องดำเนิน พระราชกิจของพระองค์และก็ทรงสิ้นพระชนในฐานะที่เป็น บุตรมนุษย์และก็ไถ่เราให้พ้นจากความผิดบาปนั่นเอง ฝ่ายพระองค์ตรัสตอบว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะ ทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า แต่น่าสังเกตนะครับ ซาตานเองก็รู้จักพระคำของพระเจ้านะครับเพื่อจะ ไว้ล่อลวงนะครับแต่มันจะเอาเฉพาะบางจุด เท่านั้นเพื่อที่จะมาล่อลวง แต่พระเยซูคริสต์ได้ท่องข้อพระคัมภีร์นะครับจะเห็นว่าในวัย สิบสองขวบของพระองค์พระองค์สามารถที่จะตอบโต้ ถ้อยคำของพระเจ้ากับธรรมจารย์ที่ธรรมศาลาได้นะครับนั่นเป็น ลักษณะของพระองค์ก็คือว่าพระองค์ได้เรียนรู้และก็ท่องข้อพระคำของพระเจ้าไว้เผชิญสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับและพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เช่นกันจะทำให้เราจดจำนะครับ ให้จดจำพระคำของพระเจ้านั้นการที่จะเราจะเข้าใจพระคำของพระเจ้าไม่ใช่เป็นการเสกหรือว่าเป็นการ ได้มาโดยที่เราไม่ได้ลงทุน แต่ว่าเราต้องจ่ายเวลาในการที่จะท่องข้อพระคำของพระเจ้า และในยามฉุกเฉินที่เราจะต้องเผชิญพระคำของพระเจ้าจะเป็นจริงนะครับสามารถที่จะเผชิญได้และมีชัยชนะเหนือการทดลองได้ ดังนั้น พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างเกี่ยวกับการท่องข้อพระคำของพระองค์แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำงานในเวลาที่เหมาะสมนะครับที่เราเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็มัทธิวบทที่สี่ข้อที่ห้าที่หก แล้วมารก็นำพระองค์ไปยังนครบริสุทธิ์ และให้พระองค์ประทับอยู่ที่ยอดพระวิหาร แล้วทูลพระองค์ว่า ถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้าจงโจรลงไปเถิดเพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า พระเจ้าจะทรง สั่งให้เหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์รักษาท่าน และเหล่าทูตสวรรค์จะเอามือประคองชูท่านไว้ไม่ให้เท้าของท่านกระทบหิน นี่ก็เป็นการ ดึงเฉพาะบางจุดนะครับที่มารเองก็ใช้พระคำของพระเจ้าเพื่อจะล่อลวงเพื่อให้พระองค์ได้สำแดงอิทธิฤทธิ์ นะครับซาตาน ล่อลวง หรือ ต้องการให้พระองค์แสดงอิทธิฤทธิ์นะครับศาสนาต่างๆและศาสนาคริสต์ด้วยก็เช่นกันนะครับ จะต้องมีการแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อจะดึงดูดผู้คนให้เข้ามานมัสการแล้วก็เข้ามา อาจจะ ในเชิงพาณิชย์หรือว่าเข้ามาเคารพยกย่อง <coughs> ผู้ที่มีฤทธิ์ มีเดชเรียกว่า สำแดง การอัศจรรย์นั่นเองนะครับดังนั้นจึงมารเองก็ล่อชวนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ศาสนาจารย์หรือผู้คนที่ <coughs> ดำเนินอยู่ในศาสนาเป็นผู้นำต่างๆนะครับจะถูกล่อชวนให้แสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อดึงดูดผู้คนให้สนใจตัวเอง แล้วก็อาจจะแฝงไว้ซึ่งความหยิ่งจองหองหลักจะเป็นได้รับเกียรติ แสวงหาเกียรติเอาเกียรติของพระเจ้ามาเป็นเกียรติของตนนะครับแม้กระทั่ง <coughs> การที่จะอวดความรู้ อวดความสามารถในพระคัมภีร์นะครับความรู้ในพระคัมภีร์ ความรู้ในพระคัมภีร์ก็คือการวิ่งลงจากพระวิหารนั่นเองดังนั้น พระองค์ทรง มีชัยชนะเหนือการทดสอบนี้นะครับพระองค์ทรงเสด็จลงจากพระวิหารด้วยท่าทีที่ถ่อมใจเชื่อฟังพระเจ้า นั่นก็คือว่าการพระองค์ยังทรงดำเนินชีวิตอยู่ในฐานะที่เป็นบุตรมนุษย์นะครับอย่างถ่องแท้ดังนั้น ก็เป็นแบบอย่างแก่เรานะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เราเอง ต้องตรวจสอบภายในจิตใจของเรานะครับว่าสิ่งที่เรากระทำทั้งหมดนั้นเรากระทำเพื่อถวายเกียรติยศพระเจ้าหรือว่าได้กระทำเพื่อที่จะมุ่งมา่ปรารถนาให้ตัวเองเป็นศูนย์กลางให้ผู้คนได้นิยมชมชอบและดึงดูดผู้คนเข้ามาหาตนเองเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนนะครับดังนั้นพระเจ้าจะเป็นผู้ตรวจสอบ พฤติกรรมภายในความคิดความปรารถนาในใจของท่านนะครับแต่พระเยซูคริสต์ได้ทรงเป็นแบบอย่างพระองค์ทรงถ่อมพระทัยเชื่อฟังพระบิดาอย่างสุดจิตสุดใจ พระองค์จึง <coughs> ตรัสว่า พระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าอย่าทดลององค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านครับ พระองค์มีชัยชนะเหนือการทดลองโดยไม่ยอมใช้สิทธิ์ในฐานะฐานันดรของพระองค์ที่เป็นบุตรของพระเจ้า พระองค์เชื่อฟังพระบิดาโดยดำรงชีวิตในฐานะที่เป็นบุตรของ มนุษย์นะครับเป้าหมายสูงสุดก็คือว่าพระองค์จะต้องสิ้นพระชน ในฐานะที่เป็นบุตรมนุษย์เพื่อไถ่เราให้พ้นจากความผิดบาปบนไม้กางเขนและพระองค์ยังทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย เป็น เหตุให้พระองค์ได้รับสิทธิอำนาจ ปกครองเหนือฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและอำนาจทั้งสิ้นก็อยู่ใต้พระบาทพระองค์นะครับและพระองค์ทรงปกครองอยู่มีสิทธิอำนาจครอบครองเหนือเทพผู้ครองศักดิเทพอำนาจแห่งความมืดทั้งปวงพระองค์ได้รับชัยชนะและมีสิทธิอำนาจเบ็ดเสร็จโดยพระบิดาได้ทรงมอบให้แก่พระองค์นั้น และ ในมัทธิวบทที่สี่ข้อที่แปดที่เก้า อีกครั้งหนึ่งมารได้นำพระองค์ขึ้นไปบนภูเขาอันสูง ยิ่งนักและได้แสดงบรรดาราชอาณาจักรในโลก ทั้งความรุ่งเรืองของราชอาณาจักรเหล่านั้นให้พระองค์ทอดพระเนตร แล้วทูลพระองค์ว่าถ้าท่านจะกราบลงนมัสการเราเราจะให้สิ่งทั้งปวง นี้แก่ท่านนะครับ มารเองก็ ถูกออกแบบมาในฐานะที่เป็นทูตสวรรค์นะครับที่ ปฏิบัติรับใช้พระองค์ในแผ่นดิน สวรรค์ไกลโพ้นนั้นแต่ว่ามารซาตานได้ทรยศต่อพระองค์ก็คือว่ามันต้องการที่จะมีอำนาจเหมือนพระเจ้าดังนั้นมันจึงถูกสาปลงมาตกลงมาในโลกนะครับเป็นจำนวนมากมันยังคงมีอิทธิพลต่อการล่อลวงมนุษย์ให้หลงไหลนะครับแล้วก็ครอบงำโลกนี้ และปัจจุบันนี้เครื่องมือของซาตานก็อยู่ในรูปของสื่อสังคมต่างๆหรือเรียกว่าโซเชียลมีเดียหรือว่าที่อยู่ในระบบ การสื่อสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นมือถือโทรศัพท์มือถือหรือว่า โทรทัศน์หรือว่าการข่าวต่างๆภาพยนตร์ละครต่างๆจะมีการปลุกระดมเพื่อที่จะให้มีอิทธิพลต่อค่านิยมของผู้คนนะครับ กระแสสังคมและการควบคุมเรื่องการซื้อขายนะครับเป็นการกระตุ้นการยอดขายอะไรต่างๆนั้น ระบบอินเทอร์เน็ตจึงมีอิทธิพลนะครับการสื่อสารของอที่อยู่ในโลกจึงมีอิทธิพลไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินหรือเศรษฐกิจต่างๆดังนั้น เรื่องเหล่านี้เนี่ยมารเป็นผู้ควบคุมอยู่มันก็เลยล่อลวงว่า ทั้งความรุ่งเรืองของอาณาจักรเหล่านี้นะครับ ซึ่งพระองค์ทรงทอดพระเนตรนั้น แล้วก็มันบอกว่าถ้ากราบไหว้นมัสการ ซาตานมันจะให้สิ่งทั้งปวงเหล่านี้แก่พระองค์นะครับการนมัสการก็คือว่าการยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจนะครับแทนพระเจ้าก็คือว่าใหญ่กว่าพระเจ้านะครับทุกเวลานาทีเรายึดสิ่งเหล่านี้เป็นที่ตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นค่านิยมหรือว่าการมุ่งความสนใจไปถึงสิ่งเหล่านั้นดังนั้นมารซาตานก็มอบให้ได้ นะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ ลาภยศเงินทองนะครับเมื่อเรามีเงินทองอำนาจก็มาชื่อเสียงก็มานะครับ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นเปิดใจให้กับสิ่งเหล่านี้ก็จะนำไปสู่การกระทำผิด ต่อพระราชบัญญัติของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อทรัพย์สินเงินทอง ลาภยศ ชื่อเสียง ตำแหน่ง ตลอดจน การกระทำผิดทางเพศนะครับแล้วก็เป็นการ ผิดศีลธรรมทางเพศด้วยเช่นกันนั้นก็เมื่อเรากราบไหว้แล้วก็นับถือสิ่งเหล่านี้เป็นที่ตั้ง ก็จะมาควบคู่นะครับเมื่อเรากราบไหว้รูปเคารพแทนพระเจ้าสิ่งที่จะตามมาก็คือการบูชาแล้วก็การเสพพฤติกรรมที่ผิดศีลธรรมทางเพศนั่นเองนะครับ แต่ พระเยซูได้ชัยชนะ อย่างเบ็ดเสร็จนะครับมัทธิวบทที่สี่ข้อที่สิบ พระเยซูจึงตรัสตอบ ว่าอ้ายซาตานจงไปเสียให้พ้น เพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าจงกราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านและปรนนิบัติพระองค์แต่ผู้เดียว แล้วมารก็ละพระองค์ไปแล้วเหล่าทูตสวรรค์ก็มาปรนนิบัติพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงมีชัยชนะนะครับพระเยซูคริสต์ได้ รับชัยชนะเหนือการทดลองนะครับปราศจาก ความบาปทั้งสิ้นนะครับและเราเองในฐานะที่เป็นบุตรของพระเจ้าเป็นผู้ที่เชื่อในพระองค์เราก็ได้รับชัยชนะนี้ด้วยเช่นกัน แต่จะต้องมีวินัยในการที่จะดำเนินชีวิตในการเชื่อฟังพระวจนะคำของพระเจ้าทุกถ้อยคำนะครับที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ มีคำที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสไว้ว่าเราไม่รู้จักเจ้าเลยนะครับนี่เป็นผลของการที่เราถูกล่อชวนแล้วก็ละเลยต่อการเชื่อฟังพระคำของพระองค์อย่างถ่องแท้นะครับมัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ไม่ใช่ทุกคนที่เรียกเราว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าจะได้เข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระทัยพระบิดาของเราผู้สถิตอยู่ในสวรรค์จึงจะเข้าได้ เมื่อถึงวันนั้น จะมีคนเป็นอันมากร้องแก่เราว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้า พระองค์ข้าพระองค์กล่าวพระวจนะในพระนามของพระองค์ และขับผีออกในพระนามของพระองค์ และได้กระทำการอัศจรรย์เป็นอันมากในพระนามของพระองค์มิใช่หรือ เมื่อนั้น เราจะกล่าวแก่เขาว่าเราไม่รู้จักเจ้าเลย เจ้าผู้กระทำชั่วจงไปเสียให้พ้นหน้าเรา คำว่าไม่รู้จักเจ้าเลยก็หมายความว่าถูกปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงนะครับ คือการไม่ได้รับการรับรองและก็หมดสิทธิ์ทันทีนะครับ ดังนั้น จึงเป็นเรื่องที่เราเองจะต้องดำเนินชีวิตอยู่ในความยำเกรงพระเจ้าในการดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็มีการเชื่อฟังต่อถ้อยคำที่พระองค์ได้ดำรัสไว้ทุกประการและก็ด้วยความถ่อมใจ และนี่ก็เป็นตัวชี้วัดนะครับว่าเรารักพระบิดา <coughs> ของเราไม่ใช่เป็นการร้องออกด้วยปากของเราว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าเท่านั้นนะครับแต่ผู้ที่รักพระองค์อย่างแท้จริงก็คือผู้ที่ ปฏิบัติตามพระวจนะคำของพระเจ้า ปฏิบัติตามพระทัยของพระองค์ผู้สถิตอยู่ในสวรรค์นะครับ จึงจะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ได้นะครับ ดังนั้น ก็เป็น บททบทวนแล้วก็เป็น เรื่องที่อันตรายมากถ้าเราไม่ได้ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นการใช้ศาสนาใช้หลักคำสอนเพื่อตอบสนองซึ่งปากท้องแล้วก็ความเป็นอยู่ของพระองค์เท่านั้นแต่ว่าพระองค์ได้สัญญาว่าถ้าเราแสวงหาราชอาณาจักรของพระเจ้าหาความชอบธรรมและการเชื่อฟังพระองค์พระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้สิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิตและขณะเดียวกันพระองค์ก็ให้เราดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจนะครับไม่อวดรู้ไม่อวดที่จะสำแดงอิทธิฤทธิ์ใดๆทั้งสิ้นเพื่อที่จะได้มาซึ่งการตอบสนองซึ่งตัวเองเป็นศูนย์กลางแต่อย่างไรก็ตามพระองค์ก็อนุญาตเพื่อที่จะให้เราได้ ทำพันธกิจของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นการรักษาโรคการขับผีหรือว่าการประกาศพระกิตติคุณ ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อให้พระเจ้าได้รับเกียรติแล้วเราก็จะเป็นผู้ที่ด้อยลงอันนั้นเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์แต่ถ้าต้องถามใจของเราว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าหรือเป็นการแย่งเกียรติจากพระองค์นั้นก็เป็นท่าทีของเราที่จะต้องดำเนินอยู่ด้วยความ ดีพร้อมนะครับด้วยความรอบคอบและขณะเดียวกันก็คือว่า มนุษย์จะถูกล่อชวนโดยตำแหน่งลาภยศเงินทองแล้วก็ พฤติกรรม ที่ผิดศีลธรรมต่างๆคอร์รัปชันหรือศีลธรรมทางเพศดังนั้น เราจึงดำเนินชีวิตอยู่โดยการเติมพระวจนะคำของพระเจ้าและก็ดำเนินชีวิตอยู่โดยทางที่บริสุทธิ์และชอบธรรม และสิ่งเหล่านี้เองเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยนะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรทุกท่าน